RMUTP Live ยินดีนำเสนอสาระน่ารู้และทันต่อเหตุการณ์ กับรายการ Side Story ทุกวันจันทร์และวันอังคารครับ ดำเนินรายการโดยท่านอาจารย์วิมลพันธ์อาภาเวศ รับฟังพร้อมกันได้นะครับที่เว็บไซต์ onlive.rmutp.ac.th ครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังต้อนรับเข้าสู่รายการ Side Story นะคะกับดิฉันวิมลพันธ์อภเวศค่ะเช่นเคยค่ะเราเจอกันทุกวันจันทร์และวันอังคารนะคะทางสถานีวิทยุออนไลน์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร RMUTP Live ค่ะรับฟังผ่านทาง YouTube และ Facebook นะคะ RMUTP Live สามารถเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามพูดคุยทักทายเสนอแนะรายการกันได้นะคะ วันนี้ตรงกับวันอังคารที่ 30 สิงหาคมนะคะคุณฟังกำลังรับฟังรายการ Side Story ค่ะเราเจอกันเป็น 2 ช่วงเช่นเคยค่ะช่วงแรกเป็น Daily Story นะคะวันนี้มีเคล็ดลับการลดไขมันพอกตับที่ทำได้จริงแถมสุขภาพดีขึ้นมาฝากคุณฟังกันนะคะส่วนช่วงที่ 2 เป็น New Story ค่ะไปดูการศึกษาชิ้นใหม่ที่เผยให้เห็นศักยภาพของผู้หญิงในด้านวิชาสถิติมากกว่าที่หลายคนคิดกันนะคะ เปิดรายการในช่วงแรกวันนี้กับ Daily Story ค่ะมีเคล็ดลับการลดไขมันพอกตับที่ทำได้จริงแถมสุขภาพดีขึ้นด้วยนะคะมาฝากกันค่ะคุณผู้ฟังคะไขมันพอกตับปัญหาสุขภาพในคนไทยเกือบครึ่งประเทศที่กำลังเผชิญอยู่แต่อาการจะดีขึ้น หากปฏิบัติตามเคล็ดลับง่ายๆ5ข้อนี้ในทุกเช้าค่ะโดยนายแพทย์นันทพลพงษ์รัตนามานอาจารย์ที่ปรึกษาแผนกศัลยศาสตร์หลอดเลือดโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าหรือหมอท็อปนะคะก็ระบุว่าไขมันพอกตับเป็นปัญหาสุขภาพที่สามารถเจอในคนไทยเกือบครึ่งประเทศตั้งแต่อาการน้อยๆไปจนถึงอาการระดับกลางและการอันตรายที่นำไปสู่ตับแข็งหรือมะเร็งตับได้นะคะคุณหมอแนะนำว่า 5 วิธีง่ายๆที่สามารถทำได้ทุกเช้าและจะช่วยลดความเสี่ยงของโรคไขมันพอกตับได้เป็นอย่างดีและสุขภาพโดยรวมดีขึ้นอีกด้วยค่ะข้อแรกเลยคือเข้านอนและตื่นนอนตรงเวลาทุกวันนะคะไม่ว่าจะเป็นวันที่ไปเรียนไปทำงานนะคะหรือวันหยุดค่ะควรเข้านอนแล้วก็ตื่นนอนให้ตรงเวลากันทุกวันเพราะจะทำให้นาฬิกาชีวิตดีระบบการทำงานของฮอร์โมนต่างๆเช่นฮอร์โมนเผาผลาญพลังงานฮอร์โมนหิวฮอร์โมนอิ่ม รวมถึงการทำงานของอินซูลินก็จะเป็นไปได้อย่างปกติ ซึ่งมีผลต่อการทำงานของตับด้วย จึงทำให้ลดความเสี่ยงในการเป็นไขมันพอกตับ ช่วยปรับระดับของน้ำตาลในเลือดให้เป็นปกติ และระบบเผาผลาญพลังงานในร่างกายก็จะทำงานตรงเวลา และทำงานได้ดียิ่งขึ้น เวลาในการเข้านอนและตื่นนอนที่แนะนำก็คือเข้านอนในช่วง 22 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกานะคะ และก็ตื่นนอนในช่วง 5:30 นาฬิกาจนถึง 6 นาฬิกาค่ะ จะช่วยให้นาฬิกาชีวิตเป็นปกติ และการทำงานต่างๆของฮอร์โมนในร่างกายก็เป็นไปอย่างปกติเช่นกัน หลังตื่นนอนควรดื่มน้ำทันทีนะคะ เพราะสามารถดื่มน้ำเปล่าที่อุณหภูมิห้อง โดยดื่ม 1-2 แก้วทันทีหลังตื่นนอนก่อนแปรงฟัน นอกจากจะช่วยให้สดชื่นขึ้นมากแล้ว เมื่อดื่มน้ำเข้าไปพร้อมกับแบคทีเรียที่อยู่ในปากตอนที่ยังไม่ได้แปรงฟัน ก็จะช่วยให้การทำงานของระบบย่อยอาหารดีขึ้นได้ด้วยค่ะ คุณฟังคะ การดื่มน้ำ 300 ถึง 500 มิลลิลิตรหลังตื่นนอนจะช่วยกระตุ้นการทำงานของร่างกาย เหมือนน้ำนะคะ เข้าไปเป็นเชื้อเพลิงให้กับร่างกายค่ะ ทำให้ร่างกายมีระบบเผาผลาญที่ดีขึ้น ช่วยกระตุ้นการทำงานของระบบอวัยวะภายในที่สำคัญ โดยเฉพาะที่ตับ ให้ตับทำงานได้ดีขึ้น นอกจากนี้ยังช่วยทดแทนการขาดน้ำเป็นระยะเวลานาน ในช่วงที่เรานอนหลับไม่ได้เป็นอย่างดีอีกด้วยนะคะ ถัดมาที่การดื่มกาแฟดำหรือชาร้อน กาแฟดำและชาร้อนสามารถช่วยเร่งการเผาผลาญไขมันในร่างกายได้ค่ะ โดยสามารถดื่มได้1แก้วในตอนเช้า และดื่มเพิ่มในช่วงบ่ายได้อีก 1-2 แก้ว รวมเป็นไม่เกิน3แก้วต่อวัน แต่หากใครไม่สามารถดื่มกาแฟมากๆได้ เพราะไวต่อคาเฟอีนมากๆ ดื่มแล้วมีอาการไม่พึงประสงค์เช่นหน้ามืดใจสั่น มือสั่น อาจเลี่ยงไปดื่มชาร้อนที่ไม่เข้มจนเกินไป และดื่มเพียงตอนเช้า1แก้วเท่านั้นก็ได้ค่ะ ซึ่งกาแฟดำและชาร้อนไม่ว่าจะเป็นชาอูหลง ชาจีน ชาไทย ชาเขียวเป็นเครื่องดื่มที่สามารถดื่มได้ โดยไม่ทำให้เราหลุดจากเวลาในการทำ IF ที่บางคนอาจจะ ข้ามมื้อเช้าไปกินแค่มื้อกลางวันกับเย็นนะคะ เมื่อกาแฟดำและก็ชาร้อนไม่ได้ให้พลังงานกับร่างกาย ไม่ได้ใส่นม ไม่มีน้ำตาลจึงสามารถดื่มในช่วงเวลาที่ยังงดมื้ออาหารอยู่ได้นั่นเองค่ะ กาแฟดำจะช่วยบำรุงสมอง ช่วยกระตุ้นการเผาผลาญไขมัน ปรับระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่ เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของระบบขับถ่าย และยังช่วยกระตุ้นกระบวนการฟื้นฟูของเซลล์ ช่วยชะลอวัย แล้วก็ลดเสี่ยงโรคมะเร็งได้อีกด้วยนะคะ ต่อกันด้วยการออกกำลังกายตอนเช้า ตอนท้องว่างนะคะ การออกกำลังกายขณะท้องว่างในตอนเช้านั้นจะช่วย เผาผลาญพลังงานในร่างกายมากกว่าปกติถึง 2 เท่านะคะ ควรเน้นที่การออกกำลังกายแบบ weight training นะคะ หรือแบบ HIIT ค่ะ ซึ่งจะช่วยเผาผลาญไขมันที่สะสมที่ตับได้ดีมากค่ะ เพราะว่าการออกกำลังกายแบบ weight training หรือแบบ HIIT นะคะ จะช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อให้ใหญ่ขึ้น และระบบเผาผลาญไขมันก็จะทำงานได้ดีขึ้น นอกจากนี้การออกกำลังกายในตอนเช้าที่ร่างกายของเราได้สัมผัสกับแสงแดดยามเช้าไปด้วย จะยิ่งเพิ่มประโยชน์ให้กับร่างกายนะคะ โดยมีงานวิจัยว่าเซลล์ไขมันในร่างกายจะมีขนาดลดลงเมื่อเราออกกำลังกายท่ามกลางแสงแดดยามเช้า แดดยามเช้าที่แนะนำคืออาจจะเป็นช่วง 6 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกา หรืออาจจะเป็นช่วงเย็นอย่างช่วง 16 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา ซึ่งทำให้ได้รับวิตามินดีเพิ่มขึ้นและช่วยหลั่งฮอร์โมนเมลาโทนินที่จะช่วยให้หลับได้ในตอนกลางคืนได้ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ ถัดมาที่การรวบมื้ออาหารนะคะ กินเมื่อหิว เราไม่จำเป็นต้องกินอาหารให้ครบ 3 มื้อในทุกๆวันก็ได้ค่ะ สามารถที่จะรวบมื้ออาหารกินมื้อเช้า รวบกับมื้อกลางวันได้ สิ่งสำคัญไม่ได้อยู่ที่จำนวนมื้ออาหาร แต่สำคัญที่คุณภาพของอาหารแต่ละมื้อที่กินนะคะ แนะนำให้เลือกเป็นอาหารประเภท Low Carb Diet นะคะ หรือ Healthy Ketogenic Diet นะคะ ก็คือการกินอาหารโดยเลือกกินคาร์โบไฮเดรตหรือแป้งและน้ำตาลต่ำ จะดีต่อสุขภาพมากขึ้นค่ะ ตับมีหน้าที่ย่อยสลายน้ำตาลฟรุกโตสที่อยู่ในผลไม้หวานๆ น้ำตาลทรายขาว น้ำตาลที่ผ่านการปรุงแต่งต่างๆนะคะ การรับประทานน้ำตาลเหล่านี้เป็นจำนวนมากจะทำให้ตับทำงานหนัก นานวันเข้าน้ำตาลปริมาณมากอาจจะทำให้ตับอักเสบ และหากตับอักเสบนานๆอาจทำให้กลายเป็นตับแข็งได้ การ รวบมื้ออาหารหรือการทำ IF นั้นส่งผลดีต่อร่างกาย ทั้งช่วยลดน้ำหนัก ลดการอักเสบในร่างกายนะคะ ลดความเสี่ยงของโรคเบาหวาน ช่วยให้อายุยืนขึ้น หัวใจแข็งแรง และยังกระตุ้นการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันอีกด้วยค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ หากเป็นผู้ป่วยโรคไขมันพอกตับที่อยู่ในเกณฑ์อันตรายนะคะ การรักษาด้วยตัวเองอาจไม่ได้ผลค่ะ ต้องได้รับการช่วยเหลือจากแพทย์ ดังนั้นการตรวจสุขภาพประจำปีเป็นสิ่งสำคัญ เพื่อที่จะได้ทราบของอาการของตัวเองตั้งแต่เนิ่นๆ ไม่รอจนมีอาการหนักและทำให้การรักษายุ่งยากมากกว่าเดิมนะคะ เข้าสู่ช่วงที่2ของรายการนะคะในช่วงของ New Story ค่ะไปดูการศึกษาชิ้นใหม่ที่เผยให้เห็นศักยภาพของผู้หญิงนะคะในด้านวิชาสถิติมากกว่าที่หลายคนคิดกันค่ะคุณฟังค่ะนักศึกษาระดับปริญญาด้านสังคมวิทยาและจิตวิทยาที่มหาวิทยาลัยนะคะ University of Nebraska นะคะที่เมืองโอมาฮานะคะมีวิชาบังคับให้เรียนวิชาสถิติคณิตศาสตร์ซึ่งเป็นวิชาที่ศึกษาตัวเลขที่แสดงรายละเอียดข้อมูลต่างๆซึ่งนักเรียนหลายๆคนแสดงความรู้สึกวิตกกังวลที่จะต้องเรียนวิชานี้อาจารย์สองคนที่มหาวิทยาลัยเนบราสกานะคะพยายามที่จะทำความเข้าใจในเรื่องของความวิตกกังวลหรือความกังวลของนักศึกษาของตนโดยหวังว่าจะสามารถช่วยให้บรรดาครูผู้สอนปรับปรุงพัฒนาการสอนวิชาสถิตินะคะและช่วยลดความวิตกกังวลของนักศึกษาลงได้แคลรี่ แม็กอาเธอร์ค่ะอาจารย์สอนวิชาสถิติแห่งภาควิชาสังคมวิทยาและโจนาธานซานโตอาจารย์สอนวิชาสถิติแห่งภาควิชาจิตวิทยาได้บอกเกี่ยวกับการเรียนวิชานี้และผลลัพธ์ที่น่าประหลาดใจนะคะอาจารย์ทั้งสองได้สำรวจความสัมพันธ์ในหลายๆด้านระหว่างความวิตกกังวลเรื่องการเรียนวิชาสถิติและผลการเรียนของนักศึกษาทั้งชั้นโดยการศึกษาระดับความวิตกกังวลที่เปลี่ยนไปตั้งแต่เริ่มเรียนจนจบชั้นและดูว่าระดับเหล่านั้นเกี่ยวข้องกับผลการสอบอย่างไร นอกจากนี้นะคะยังมีการสำรวจบทบาทของเพศที่มีต่อความวิตกกังวลในเรื่องการเรียนวิชาสถิติและผลการเรียนจริงอีกด้วยค่ะแม็กอาเธอร์และซานโตนะคะพบว่าโดยทั่วไปแล้วนักศึกษาหญิงมีความกังวลเรื่องการเรียนวิชาสถิติมากกว่านักศึกษาชายอย่างไรก็ตามนะคะการศึกษาของพวกเขาแสดงเห็นว่าผู้หญิงไม่จำเป็นต้องกังวลในเรื่องนี้เหมือนที่ผ่านมานักวิจัยพบว่านักศึกษาหญิงทำคะแนนได้มากกว่านักศึกษาชายถึง 10% ในการสอบปลายภาคแม้ว่าพวกเขาจะทำคะแนนสอบได้ใกล้เคียงกันเมื่อตอนเริ่มภาคเรียนก็ตามค่ะ ในการศึกษานี้แม็กอาเธอร์และซานโตได้สำรวจนักศึกษา 111 คนโดยการให้ตอบชุดแบบสอบถามในตอนต้นและตอนท้ายของภาคเรียนเพื่อดูว่านักศึกษามีความกังวลเรื่องการเรียนวิชานี้มากน้อยแค่ไหนจากนั้นก็ติดตาม ดูความคืบหน้าเป็นเวลาหลายเดือนในเบื้องต้นนะคะอาจารย์ผู้สอนบอกว่าผู้ชายสามารถตอบคำถามได้มากกว่าผู้หญิงแต่ในท้ายที่สุดจำนวนนักศึกษาหญิงที่มีความมั่นใจในความสามารถของตนเพิ่มขึ้นและคะแนนสอบของพวกเขาก็เพิ่มขึ้นอีกด้วยเช่นกันนะคะฟรานเซส แอนเดอร์สัน หนึ่งในศิษย์เก่าของซานโตซึ่งกำลังศึกษาปริญญาโทการเป็นผู้นำทางการศึกษา เธอจำได้ว่าเคยกลัวการเรียนวิชาสถิติ ถึงแม้ว่าเธอจะทำคะแนนได้ดีในวิชาคณิตศาสตร์มาก่อนก็ตาม เธอเล่านะคะว่าหลังจากที่เข้าเรียน 1 หรือ 2 ครั้ง ก็รู้สึกว่าไม่สามารถเรียนวิชานี้ได้ เธอคิดว่าตัวเองคงจะสอบตก จนถึงกับต้องโทรศัพท์ไปร้องไห้กับเพื่อนๆ หลังจากที่มีความกังวลในช่วงเริ่มต้น แอนเดอร์สันได้ผูกมิตรกับนักเรียนคนอื่นๆที่หยิบยื่นความช่วยเหลือ และยังเรียนแบบตัวต่อตัวกับซานโต้นะคะ เพื่อศึกษาเนื้อหาและก็ติดตามประเด็นที่น่าสนใจเพื่อที่เธอจะได้ถามที่เจาะลึกมากขึ้น ซึ่งช่วยให้เธอเข้าใจวิชานี้ได้ดีขึ้นค่ะ แต่เหตุผลหลักนะคะที่ทำให้เธอต้องมองหาความช่วยเหลือก็คือการที่เธอไม่ต้องการถูกมองว่าไม่เหมาะที่จะเรียนวิชานี้และความกลัวที่จะถูกมองว่าไม่ดีพอก็ทำให้เธอต้องเรียนอย่างหนักเลยทีเดียว แม็กอาเธอร์และซานโตได้เขียนรายงานการศึกษานี้ในวารสาร Journal of Statistics and Data Science Education ค่ะ โดยพวกเขาตั้งข้อสังเกตว่าปัญหาในการเรียนวิชาสถิติอาจจะเป็นอุปสรรคต่อการสำเร็จการศึกษาได้ค่ะ ซานโตกล่าวว่าระดับความกังวลที่เกี่ยวกับวิชาสถิตินั้นทำให้เขาประหลาดใจอยู่เสมอ เขามักพยายามที่จะให้นักเรียนรู้ว่าการเรียนคณิตศาสตร์ในชั้นเรียนสถิตินั้นสามารถใช้ได้จริง หรือมีประโยชน์ในชีวิตประจำวันมากกว่า แต่สิ่งสำคัญคือนักเรียนจะต้องยอมรับว่าพวกเขากำลังรับมือ คำถามคณิตศาสตร์ที่ไม่มีคำตอบที่ชัดเจน ซึ่งแตกต่างจากโจทย์คณิตศาสตร์ประเภทอื่นๆ และนักเรียนมักจะคุ้นเคยกับการตอบโจทย์คณิตศาสตร์ ซึ่งให้คำตอบที่ถูกต้อง แต่ในชั้นเรียนสถิตินะคะสำหรับวิชาจิตวิทยาหรือสังคมวิทยานั้น พวกเขาควรยอมรับแนวคิดที่ว่าข้อมูลการวิจัยไม่ได้ให้ผลลัพธ์ที่ชัดเจนเสมอไป ซึ่งอาจารย์ผู้สอนวิชาสถิติเองก็ควรหาวิธีที่จะทำให้นักเรียนรู้สึกสบายใจที่จะเข้ามาขอความช่วยเหลือจากตนด้วยค่ะ คุณฟังคะวันนี้เวลาในรายการ Side Story หมดลงแล้วนะคะ กลับมาติดตามรับฟังได้ใหม่ทุกวันจันทร์และวันอังคารทางสถานีวิทยุออนไลน์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร รับฟังผ่านทาง YouTube และ Facebook RMUTP Live นะคะ สามารถเข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พูดคุยทักทาย เสนอแนะรายการกันได้นะคะ วันนี้ต้องลาคุณฟังไปก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ
RMUTP Live ยินดีนำเสนอสาระน่ารู้และทันต่อเหตุการณ์ กับรายการ Side Story ทุกวันจันทร์และวันอังคารครับ ดำเนินรายการโดยท่านอาจารย์วิมลพันธ์อาภาเวศรับฟังพร้อมกันได้นะครับที่เว็บไซต์ onlive.rmutp.ac.th ครับ